โย สวัสดีครับ พบกับผม YOBOY นะครับนะ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวนะครับนะสำหรับผมมีชื่อว่าโยนะครับนะ ชื่อจริงว่ารัศยามวงจันทะนะครับ ผมเป็นครูสอนศิลปะนะ อยู่โรงเรียนวัดบึงเหล็กในพระบรมราชานุเคราะห์ตำบลดอนนางหงส์อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับนะ ซึ่งผมเนี่ยมีความรู้ความสามารถที่มากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเลียนเสียงสัตว์เลียนเสียงเครื่องดนตรีนะครับนะ แล้วก็ทำ beatbox นะครับนะ เต้น B-boy นะครับนะ แล้วก็ วาดรูปปั้นนะครับ แต่งเพลงร้องเพลงเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะ ซึ่งตอนแรกผมจะเอามารวมไว้ในช่อง YouTube ช่องเดียวปรากฏว่านะครับ เขาบอกว่าจากการศึกษาแล้วการที่เรารวมไว้เยอะๆเนี่ย เอ ไอ มันจะส่งไปไม่ตรงจุดไม่ตรงคนนะครับ เพราะมันหลากหลายเหลือเกินฉะนั้นคุณต้องแยกช่องฉะนั้นไอ้ที่ผมไล่มาทั้งหมดผมมีทุกช่องนะครับ ผมเพิ่งทำด้วยนะครับนะ ซึ่งช่องแรกที่ผมทำขึ้นมาคือช่องเลียนเสียงนะครับ เลียนเสียงก็คือเลียนเสียงสัตว์เลียนเสียงเครื่องดนตรีทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่แค่เสียงสัตว์นะครับผมเลียนเสียงได้หมดเลยเพราะผมทำ beatbox ได้นะครับ การทำ beatbox คือการเลียนเสียงเครื่องดนตรีจากปากนะครับ อย่างเช่น เห็นไหมครับ เลียนเสียงเสียงน้ำ เสียงเปิดขวด ใช่ไหมครับนะ เยอะแยะมากมายเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเรียนอย่างขึ้นต้นก็เลียนเสียงสัตว์อะไรต่างๆ ฉะนั้นผมมีความรู้ความสามารถในเรื่องนี้ ผมก็เลยทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับนะ ยังไงก็นะ ใครที่สนใจอยากเลียนเสียงให้เก่งๆเหมือนผมครับ ซึ่งซึ่งเอ่อผมทำขึ้นมาแล้วก็คือนักเลียนเสียงขั้นเทพนะ ใครที่อยากเลียนเสียงสัตว์ได้ เครื่องดนตรีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลอง สแนร์นะกลองแท็ก นะหรือชิง เนี่ยพวกเนี้ยทำได้หมดเลยนะครับเสียงสัตว์ผมก็โชว์แล้ว ฉะนั้นใครที่อยากเลียนเสียงเป็นติดตามผมไว้ ใครที่อยากฟังเสียงแปลกๆแล้วทำไมคนทำได้ก็ติดตามผมไว้นะ ยังไงก็ผมจะทำคลิปออกมาเยอะๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมจะทำออกมาเยอะๆให้ต่อเนื่องนะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนไว้ล่วงหน้า แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ลงคลิปไปไม่กี่คลิปเนาะ มีคนสนใจเยอะแยะมากมาย ขอบคุณครับ